สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำหอมๆค่ะ มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสได้จะเด้อมา มีแห้งขนาดได้จะเด้อมาค่ะ ฝนกำลังตกเด้อค่ะนี่ฝนตกลิน ฝนตกลินอากาศเย็นค่ะ สองมื้อก่อนนะก็เอ้ยก็กวดอันเบอร์ไม้แห้งเนี่ยค่ะเบอร์ไม้มันร่วงนำมันสวน กวดใส่ขยะสีเขียวมื้อนี้เพิ่นนำมาเก็บ เต็มแล้วค่ะเต็มขยะนึงทางรัฐอันเทศบาลเพิ่นนำมาอัน มาเก็บขยะสีเขียว กวดใส่ก็แต่ว่ามัน มันก็ร่วงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วงว่างั้นเถอะค่ะแต่ต้นไม้อันต้นใหญ่นี่มันก็ร่วงลงเบอร์มันก็ หมดเป็นกอไม้หัวโล้นแล้วค่ะมันก็มีแต่พวกอันต้นไม้น้อยที่มันยังเป็นสีเขียวอันนี้ก็ยังออกดอกอยู่นะคะข้างหลังเอ้ยนี่ กลิ่นคล้ายๆดอกมะลิหอมๆอ่อนๆถ้าไปนั่งไกลๆนะคะ แต่ว่าท่านเป็นดอกน้อยๆค่ะอันนี้ยังบานอยู่จนฮอดฤดูหนาว ผ่านไป ก็อย่างอื่นก็ ต้นดอกไม้ทางพุ่นก็เป็นต้นเฮิร์บเบิร์นเนาะค่ะเนาะเฮิร์บเบิร์นนี่มันสิอยู่อัน ทางหน้าหนาวหน้าหนาวต่อหน้าร้อน ออกดอกสีม่วงสีชมพูแล้วค่ะ อย่างอื่นเอ้ยก็ตัดออกมาแล้วนะคะดอกไม้ที่อัน มันออกเต็มสวนเอ้ยก็ มันมันหมดฤดูเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็น มันฤดูใบไม้ร่วงต่อฤดูใบอันต่อฤดูหนาว ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีนะคะบางต้นก็ บ่มีเบอร์แล้วบางต้นก็ยังเขียวชอุ่มอยู่ค่ะ ก็แล้วแต่แล้วแต่ชนิดเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวอัน อ่ะกินข้าวอ่ะกินกาแฟกับเอยค่ะแม่เว้าไปเต็กเด้อค่ะนี่ค่ะ ฤดูอัน การเปลี่ยนแปลงนี่ที่ฮอดอัน คำ คำพังเพยเนาะค่ะเนาะคนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นชอบเว้าเนาะค่ะเนาะ คนแถวบ้านนอกสิค่ะเพิ่นสิเพิ่นสิอัน เพิ่นสิมีคำพังเพย เบิ่งคิดเบิ่งก่อนว่าสิค่ะ อันตะเหลือน้อเพิ่นว่าซั่นดอก ดอกจิกดอกจิกบาน ขี้ฮอดความหลัง ดอกจิกบานคิดฮอดความหลังดอกหางบาน ขี้ฮอดบ้านเก่า ดอกคัดเข้าซึมเศร้าบ่เป็นเนาะค่ะเนาะถ้าเอ่ยเว้าผิดก็บ่ว่ามันสิเป็นแบบนี้คล้ายๆกันค่ะ ดอกจิกบานขี้ฮอด ความหลัง ดอกหางบานขี้ฮอดบ้านเก่า ดอกคังดอกดอกคัดเข้า ซึมเศร้าบ่เป็นแม่นบ่คะ มันเป็นคำพังเพยเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิชอบเว้า แล้วอีกอย่างอัน ช่วงนี้อันฝนก็บาง สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะสมัยย้อน ยุคไปมันก็ ฝนหำดอกมงดอกไม้ดอกมะม่วงมะม่วงก็น่ะเริ่มออกว่างั้นเถอะปะ ลางคนมันก็เกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะเกี่ยวข้าวก็ บางเทื่อก็ดอกมะม่วงฝนก็ตกหำดอกมะม่วงก็มีคือกันค่ะ มันสมัยมันเปลี่ยนเอ่ยว่ามันมันยุคมันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เอ้ยตุ๊กตาของเอ้ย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 ของเอ้ยตุ๊กตานี่ก็ชอบเว้าดีเด้อค่ะคำพังเพย ลางเทื่อคำพังเพยแปลกๆเนาะค่ะเนาะสมัยมันก็บ่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าเราบ่ค่อยได้ยินคนเดียวนี้เพิ่นบ่ค่อยเว้ากันซี้นะคะ มันก็มันจะมีแต่คนรุ่นรุ่นก่อนเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจำได้ก็เพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็คิดฮอดความหลังเนาะค่ะเนาะ ดอกจิกบานคิดฮอดความหลังดอกหางบานคิดฮอดบ้านเก่าดอกคัดเข้า บานซึมเศร้าบ่เป็นค่ะ <laughs> คนสมัยก่อนอัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่นำไร่นำนาเนาะค่ะเนาะลูกหลานก็ไปหาซี้นะคะ เปิดกบเปิดเขียดนำเบอร์ไม้ว่างั้นเถอะไปมันเป็นรุ่นอยู่เด้อค่ะอันนี้อันนี้เอื้อยยังใส่ให้ฟัง เออตุ๊กตานี่ก็ยังทันอยู่น้อยนึงค่ะแต่ว่าบ่ได้สัมผัสจุดนั้นเหิงปานเลยเพราะว่า รุ่นมันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็เพิ่นก็เฒ่าไปซี้มันก็เสียชีวิตไปมันก็เลยแต่ว่ายังจำได้อยู่ค่ะยังเป็นยังยังเป็นวัยน้อยๆอ้อๆอยู่ ไปนำอาเอื้อยนำอ้ายเนาะค่ะเนาะไปหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยว่างั้นเถอะปะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเพิ่นเพิ่นมีม้าเนาะค่ะเนาะไปขี่ม้าไปดึงหางม้า <laughs> ม้าก็ใจดีเด้อค่ะม้าพ่ออุ้ยก็ม้าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยบ่เตะค่ะ <laughs> ถ้าว่าเอ่ยว่าลางคนอื่นเนาะ ดีดกะโหลกไปแล้วเนาะค่ะเนาะดีดอันขาหลังนะคะบ่ค่ะลูกหลานจับก็คือจับมันก็ใจดีขนาด เอ้ยมันโตน้อยๆซะเนาะคือคือหาสมัยหั่นค่ะมันก็มีหลายคนเนาะค่ะลูกหลานเพราะว่าลูกลูกพี่ปาน้าอามันก็มีหมดเนาะค่ะแต่ว่าความทรงจำของเฮาว่างั้นเถอะ พอดีอันเอ่ยเพิ่นเว้าคำพังเพยมาเอ้ยเริ่มมาคิดหาความหลัง กบเขียดสมัยหั้นมันหลายเนาะค่ะเนาะไก่ฟ้าไก่ป่าเนี่ยค่ะโอ้ยสุดยอดดอกกระเจียวคนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะถ้าว่าวิถีชีวิตคนบ้านนอกมันอยู่นำมันโคกว่างั้นเถอะไปสมัยอันอันสิ่งทันสมัยยังบ่ฮอดว่างั้นเถอะปะกินน้ำนำน้ำสร้างเนาะค่ะเนาะขุดบ่อน้ำสร้างมาเสื้ออู้เสื้อไหมาไว้ว่างั้นเถอะปะปูปลาก็หลายค่ะหลายแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะมันบ่แม่นปลาเลี้ยงธรรมชาติทั้งนั้นกบเขียดเขียดตุงติงเขียดทรายเขียดอันเขียดตุงติงขาขำเขียดตะเลสันเขียดอีโมเขียดตะละมีหมดเนาะกระตงกระตูมโอ้มีหมดทุกอย่างค่ะเห็นแล้วเขียดเหลืองเขียดเตอเขียดลายเตอเขียดอันกี่ปัญหาเขียดเนาะค่ะเนาะมันเยอะมันหลายเนาะค่ะสมัยเอ้ยก็ยังทันอยู่เด้อค่ะตุ๊กตางัวก็เป็นฝูงๆอันจักม้าจักงัวว่างั้นเถอะปะมันคล้ายๆเห็นเห็นหนังคาวบอยแล้วแล้วขึ้นหาผู้เอ้ยค่ะเลี้ยงงัวเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นมีงัวแล้วเพิ่นก็ขี่ม้าอันขี่ม้าผูกอันผูกอันเนี่ยค่ะเอาผ้าอันห้าเบิ่งแม่ผ้าแต่ที่ผ้าสโลงบ้านเฮาบ่ค่ะผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะผูกเอวแล้วค่ะผูกเอวผูกหัวเนาะค่ะเนาะคนสมัยก่อนผู้ชายสักลายนำเด้อค่ะอันพ่ออุ้ยอันเอ้ยตุ๊กตานี่โอ้สุดยอดอันคำนึกย้อนยุคเล่าชนี้คือหาหนังอะเนาะค่ะเนาะหนังที่ว่าคนเดียวนี้เพิ่นเอามาสร้างซิค่ะมันมันเป็นวิถีชีวิตที่ว่าอันได้ได้สัมผัสเนาะค่ะเนาะก็เป็นจุดนั้นที่ว่าเราก็ยังจำได้อยู่สินะมันเป็นความทรงจำขี่ม้าล่ะค่ะไปม้าม้านี่ก็ม้าม้าคู่ใจเนาะก็สีออกแดงๆซะอืมอันนี้ก็เป็นอันช่วงชีวิตของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแต่ละยุคว่างั้นเถอะปะยุคสมัยนั้นเบอร์ตองกุงก็ดอกอันนี่ค่ะแมงแคงโอ้ยเบอร์จิกเนาะค่ะเนาะเบอร์จิกอ่อนแมงแคงจับเป็นพืชเลยค่ะแมงแคงเดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาเลี้ยงเอาหมดเนาะค่ะเนาะทุกอย่างตั้งแต่จิ้งหรีดก็เลี้ยงว่างั้นเถอะปะจิ้งหรีดแมงคงแมงแคงเลี้ยงหอยเหยเอามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะประชากรเยอะขึ้นแล้วก็การทำมาหากินนะว่าทำเป็นเอาธรรมชาติอย่างเดียวมันก็บ่พออยู่พอกินมันก็ต้องมีการเสริมว่างั้นเถอะอันนี้มันก็เป็นสังคมปัจจุบันค่ะถ้าเอ่ยไปเว้าแบบนี้คนรุ่นรุ่นนี้ก็บ่เข้าใจเด้อค่ะโอ้ยตุ๊กตาจะเว้าไปว่างั้นเถอะปะอันนี้แต่มันเป็นความจริงกับสมัยก่อนกบเขียดปูปลาเยอะเนาะค่ะเนาะงูก็มีหลายทุกชนิดว่างั้นเถอะปะงูหลงงูเหลือมเนาะค่ะเนาะมีหมดเดี๋ยวนี้ก็จักเหี้ยไปก็เลยหมดค่ะงูเงือก็เหี้ยหมดเพราะว่าป่าป่าเหี้ยค่ะป่าอันเดินโดนอันรื้อถูกทำลายเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นถูกทำลายนะคะแต่ว่าเพิ่นเอามาสร้างสาแบบเป็นแบบสมัยใหม่นะคะเดี๋ยวนี้ถ้ากลับบ้านก็ถ้าขึ้นรถอันขี่อันมอเตอร์ไซค์เอ้ยสิชอบไปดีกับแฟนเอ้ยขึ้นไปเพิ่นเดี๋ยวนี้